สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับเราอยู่กันกับ Genshin Impact นะทุกคนนะ ตอนนี้ผมเลเวล14 นะครับ 14 นะ ก็ได้ทำการปลดล็อกระบบมาอีกระบบหนึ่งนะครับสำหรับเราที่มีตัวละครนะตอนนี้เรามีตัวละครอยู่ครับ5ตัวนะ มีตัวนี้อยู่ครับเบนเน็ตนะเบนเน็ตที่ว่างงานอยู่นะครับไม่ได้ลง
ベニー冒険団出発。
ปาร์ตี้กับเพื่อนนะ เราก็จะมาหางานให้เขาทำครับพอเราเลเวล14 แล้วเนี่ยทุกคนเราก็จะปลดล็อกระบบขึ้นมาอีกระบบหนึ่งครับก็คือระบบการสำรวจนั่นเองแล้วเราก็มาคุยกับแคทเธอรีนครับเหมือนเดิมนะ
星と深淵を目指せ。ようこそ。
นี่ครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ครับ ระบบ expedition นะทุกคนนะ มันก็จะปลดล็อกระบบแบบนี้ขึ้นมาครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่ามันจะมีทรัพยากรซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างครับแล้วก็ส่งคนเข้าไปสำรวจครับอย่างตอนนี้ในมอนสเตดนะเราก็ส่ง เบนิตนะครับเข้าไปเก็บของนี่ก็คือเก็บแร่มาครับแล้วก็กดเคลมนะทุกคนนะแล้วก็ได้ของมาแบบนี้ครับเสร็จแล้วก็จะว่างอยู่แบบนี้ครับ แล้วก็เลือกเอาว่าจะส่งไปนะใช้เวลาเท่าไหร่ครับ20 ชั่วโมงก็ได้ ไหมด้านนี้ก็จะคือไปเก็บอาหารครับไปเก็บไก่เนาะ ส่วนอีกเมืองหนึ่งนะครับอันนี้เมืองธาตุดินนะเมืองธาตุดินอันนี้ก็ได้แต่เงินอย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ได้เห็ดกับดอกบัวนะเนี่ยประมาณนี้ครับถ้าใครมีตัวละครเยอะๆหน่อยก็จะได้เปรียบแล้วตอนนี้ ผมไม่ได้เปิดเอาตัวละครมาตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกเสียใจแล้วนะ ผมรู้สึกเสียใจแล้วว่าตัวละครเรามีไม่เยอะแล้วเราแบบ <laughs> ส่งไปเอาของไม่ได้นะงั้นผมก็จะส่งไปเอาแร่ก่อนครับนี่เอาแร่ฟ้าตัวนี้เลยนะทุกคนนะก็จะใช้เวลานานหน่อยครับ20 ชั่วโมงนะแล้วก็เลือกไปเลยครับเลือกตัวละครแบบนี้ครับตัวไหนว่างอยู่ครับซึ่งก็ควรจะเป็นเบนเน็ตนี่แหละนะ แล้วถ้าสมมุติว่าเขาเคยไปมาแล้วเนี่ยอย่างตรงเนี้ยเราเคยส่งเบนเน็ตไปครับถ้าส่งเบนเน็ตไปอีกเขาบอกว่ามันจะช่วยเก็บเร็วขึ้นครับเขาจะใช้เวลาแบบลดลงไป 25% นะเพราะว่าเขาเคยไปมาแล้วไง เราก็จะเลือกไปครับแบบนี้ครับ แล้วก็รอครับรอให้ครบเห็นไหม มันก็จะเหลือแค่15 ชั่วโมงเท่านั้นนะทุกคนนะจาก20 ชั่วโมงครับแล้วเราก็แค่รอครับ เราก็จะส่งไปได้2คนนะเนี่ยเรามี limit อยู่ตรงนี้ครับคือ2คนนะอันนี้น่าจะปลดล็อกตามเลเวลนะครับแต่ตอนนี้เราไม่มีตัวละครตัวอื่นเนาะเราส่งตัวอื่นไปได้ไหม ถ้าเราส่งตัวอื่นไปเราก็จะเอาไปเล่นไม่ได้สิผมบอกเลยนะ ผมบอกเลยว่าถ้าส่งออกไป สำรวจเราก็จะเอาไปลงปาร์ตี้ไม่ได้แน่เลย นะงั้นก็ต้อง ไปแต่แบนเน็ตแบบนี้แล้วครับนะโอเค ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย